สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาระดีๆกับตะวันออกการบัญชีกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบและใบกำกับภาษีอย่างย่อกันนะคะ เราทราบดีกันอยู่แล้วเนาะว่าใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ เป็นใบกำกับภาษีที่สามารถใช้เป็นภาษีซื้อได้ ซึ่งต้องมีรายละเอียดที่ครบถ้วน โดยผู้ซื้อหรือผู้รับบริการจะต้องตรวจความถูกต้องทุกครั้ง ส่วนใบกำกับภาษีอย่างย่อนั้น ผู้ประกอบการจะต้องออกให้กับลูกค้ารายย่อยจำนวนมาก ซึ่งใบกำกับภาษีรูปแบบนี้ ผู้ซื้อไม่สามารถนำภาษีมูลค่าเพิ่มไปเป็นภาษีซื้อได้ค่ะ จึงไม่ค่อยเคร่งครัดมากนัก เรามาดูสาระสำคัญของใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบกันค่ะ จะต้องมีคำว่าใบกำกับภาษี ชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ประกอบการที่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือจดแวต ชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ซื้อสินค้า หรือผู้รับบริการ หมายเลขลำดับของใบกำกับภาษี วันเดือนปีที่ออกใบกำกับภาษี ชื่อ ชนิด ประเภท ปริมาณ และมูลค่าของสินค้าหรือบริการ จำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มที่คำนวณจากมูลค่าของสินค้าหรือบริการ โดยแยกออกมาอย่างชัดเจน โดยผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องออกเอกสารให้ลูกค้าทุกครั้งเมื่อมีการร้องขอ แต่หากลูกค้าไม่ได้ร้องขอ โดยส่วนมากมักจะได้ใบกำกับภาษีแบบย่อกลับไปนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูใบกำกับภาษีแบบย่อกันนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ต้องมีคำว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อ หรือชื่อย่อและเลข สิบสาม หลักของผู้ประกอบการที่จดทะเบียนที่เป็นผู้ออกใบกำกับภาษี ชื่อ ประเภท ชนิด ปริมาณ และมูลค่าของสินค้า หรือบริการ ราคาสินค้า หรือราคาค่าบริการ จะต้องระบุให้ชัดเจนว่ารวมแวตหรือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว วันเดือนปีที่ออกใบกำกับภาษี